มาเลยสิ
ทีท่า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 
เด้อ เออเบาไปป่า มี เมีย
ครับเฮามักมวนนะครับจิตใจเฮาสิแจ่มใสนะครับบ่ต้องไปคิด ว่ามีเงินมีทองนะครับแต่ว่าเฮาสุขภาพแข็งแรงเท่านั้นก็ถือว่านะครับเกิดมาเป็นคนมีบุญแล้วนะครับบ่เจ็บบ่ไข้บ่จนนะครับเงินทองมันสิมาตั้งหากนะครับเงินทองมันสิมาตามมาขอแต่ว่าให้เฮาสุขภาพแข็งแรงอยู่น้ำพีน้ำนองนะครับมวลซืนกันไปโดนๆนะครับเกิดมานะครับปีใดก็ให้ได้พ้อกันมาจะใส่ก็ให้ได้พ้อกันนั่นคือผู้มีบุญแล้วนะครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย และขนาดคนอยู่ประเทศเวียดนามเพิ่นก็ยังมานะครับอยู่ประเทศไทยเพราะว่าประเทศไทยอุดมสมบูรณ์ เฮ้ยอาสายหน่อยคนเวียดนามสายหน่อย สุดยอดสุดยอด
อีชายาหาทำจังเสีย
เฮ้ย
อีชายาหาทำจังเสียหากอีลีบ่มี
อ่าคุณพ่อสุนทรทับทิมมามวนเด้อ อ่าขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะคุณพ่อทับทิมร่างกายแข็งแรง
น้องสิกาเห็นบ่ละคำ
มันมื้อนี้มันหาเสียงสจนะครับมันหาเสียงนายกอบจนะครับบุญบ้านนนทันมื้อนี้นะครับมวนคักมวนแน่นะครับ
มา
เฮ้ย
เมียมา โลดเด้ออาย อยากได้ผลงานเพลงไหนแนะนำขึ้นมาได้เลยนะจ๊ะ
ครับขอบคุณท่านผอข่าวพร้อมคณะครูนะครับถึงบ้านจุกไกนะครับบ้านทางผอก็อยู่ทางคำม่วงนะครับอ่าระยะเวลาก็เกือบร้อยกิโลนะครับเพิ่นกันยังได้มามวลนะครับเสียสละเวลาอันมีค่าของท่านนะครับ มารวมบุญร่วมกุศลนำกันนะครับทางคณะครูทุกท่านทุกคนเดินทางปลอดภัยก็ขอให้เฮงให้รวยนะครับตำแหน่งก็ให้สูงสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
โอเคค่ะ แต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดารากรแต่งตัวมาดแมนหุ่นปานดารากร
เฮ้ย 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 เฮ้ย
มาหุ่นมาชอบคือขับแดนลา สังมอยางอายตอนมอนำผู้สาวสังมอยางอายตอนมอนำผู้สาวกางเกงในสีขาวคือเป็นไห้แท้น้องโอ้ โอ้ละนะ เฮ้ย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  กางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อกางเกงลีวายซื้อมาแต่ใส่น้อ
ครับกาที่ฮอดพระรับพิธีของเฮานะครับจุดเป้าหมายของเฮาออกจากศาลาประชาคมหมู่บ้านของเฮานะครับหลังจากนั้นนะครับกาผาป้ากาคงสิไปบ้านไผบ้านมันนะครับเมื่ออื่นเช้าก็มาร่วมตัวกันใหม่นะครับเพื่อเฮาจะได้นำต้นผาป่าไปทอดถวายอยู่ที่วัดสว่างอารมณ์มันทันเฮานะครับขอบคุณขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนทุกครัวเรือนนะครับที่นะครับมีผาป่านะครับเสียบต้นผาป่านะครับบางส่วนก็มาเสียบต้นใหญ่นะครับมาเสียบต้นใหญ่นะครับกับพี่น้องบางส่วนก็นะครับติดงานภารกิจหลายสิ่งหลายอย่างนะครับเพราะว่าบ้านท่านของเฮานะครับมีกิจกรรมนะครับบางเทียกับลูกหลานนะครับอยากไปเที่ยวทางอื่นนะครับก็บ่ได้แห่ผ้าป่านำนะครับแต่มีน้ำใจนะครับเสียบต้น
ขออนุญาตนะคะ
ครับมาแล้วนะครับกับผู้ที่นะครับอยากสีสอยดาวหรืออยากตักไข่นะครับสดทุกลูกนะครับไข่บ่เนาไข่บ่เป็นไข่ด้านนะครับเอาออกมาไข่ใดได้รางวัลทุกไข่นะครับได้รางวัลทุกไข่นะครับสอยดาวนะครับเพื่อหาเงินสมทบนะครับปรับปรุงเกี่ยวกับกองทุนเงินล้านของเฮานะครับมือนี้นะครับขอบขอบคุณพี่น้องทุกท่านทุกคนขาดก็ได้กับคือทางท่านผอคณะผู้นะครับพี่น้องในชุมชนของเฮานะครับให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณขอบคุณนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะขอบคุณนะคะ
เฮ้ย เฮ้ย
เขาไปใส่ล่ะ ไปใส่ล่ะ
เขากลับบ้านแล้ว
เอากลับแล้วเด้
ครับปีหน้านะครับเราจะได้นะครับร่วมงานกันอีกนะครับเราก็จะได้
เออเออ
นะครับจะไปหาเครื่องแห่มาให้พี่น้องมวลซืนนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณผู้ช่วยมากนะคะ
อ่าพอพระย่าว่าที่หาเริ่มหาตั้งแต่นี้สิออกซอยหาพันพนักงานไอ้ รถแห่มาสันปีนาเด้อเมาอีหลีเด้อเจ้าจะเมาเล่นเด้อหาพันเออ
เขาเมียแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ไลฟ์สดในช่อง YouTube ดิ
ใช่
YouTube นะ
มาครับ
เอาเมียเฮียนดิบัดนี้
แม่เฮียน
โอ้เด็กน้อยหนีจากไหมจะสั่งแต่
เอาใส่ละลูกไปเลย
ลูกก็เห็นด้วยกันนี่รถก็ไม่เห็น
ครับพี่น้องนะครับผู้ที่มาร่วมงานนะครับแห่ผ้าป่านะครับอยากสอยดาวกับติดต่อทางเจ้า
เขาสิลงไว้บ่นี่คือเขาเอาเมีย
ต้องเมื่อเฮียน
หน้าที่หรือคณะกรรมการ
เต้
อื่นหมุนยัง
ได้นะครับ
เมื่อเลยเห็นปะ
ร่วมไหม
ยังให้บริการดูนะครับหลังจากกินข้าวแลงแล้วนะครับกลับมาร่วมงานนะครับอยู่ที่ศาลา
ไปยูโร บายบายคุณครู บายบาย
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะขอบคุณค่ะ
ประชาคมของเรา นะครับก็จะไปต่อ บ่ว่าที่เป็นนะครับลำวงชาวบ้านนะครับบ่ว่าที่เป็น
<laughs> สนุกมากเลยค่ะ
นะครับ จับฉลากไทยนะครับ ฝาก
สำหรับไลน์นี้ก็ขอ
ครับไทยได้โชค